สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับเอ็มบิดลิสนะครับผมนะก็อยู่กับเอ็มบิดลิสเนาะครับน้องอ้าวมาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมอันจินี่นะครับผมนะทุนที่ สามพัน เหมือนเดิมครับผมก็เปิดงัดทั้งงัดทั้งงัดไปที่ bet ยี่สิบห้าแล้วก็ auto สามสิบรอบไปครับผม มา เกมนี้อีหลีเลยพี่น้องเกมค่าย PG เกมเนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ข่อยเข้ามาเล่นบ่อยนะครับผมนะ เกมที่ข่อยเดิน bet เอาเองนะครับเพราะ ถ้ามันเข้าโบนัสถ้ามันแตกมันแตกกระจุยกระจายนะครับผมจริงๆนะ แต่ถ้าไม่แตกก็คือเกลือเลยนะครับผมนะเอาไปดูกันนะครับ อืม มันเกลือยังไงนะครับติ๋มเคียงเห็นบ่นะครับอืม เอานี่โบนัสลงแล้ว เอาอะไรดีอะ ลองเล่นอันใหม่ไหมอะ ลองเอาคูณสิบสองไหมไอ้หมุนสิบสองไหมเอาหมุนสิบสองเนาะ เอาหมุนสิบสองดูก่อนนะครับรอบแรกเนาะเอามาดูกันนะครับว่าเอาแต่สัญลักษณ์แพงๆนะครับเอา มาดูกันนะครับ ก็ท่านผู้ชมเล่นท่านผู้ชมเลือกอันไหนนะครับก็มิ้นบอกด้วยเด้อข่อยจะได้ไปเรียกน้ำนะครับผมเนี่ยอันนี้ข่อยก็เห็นให้เบิ้งนะครับว่าเลือกหมุนสิบสองนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> คือมันไม่มีตัวคูณนะครับเนี่ยโอ้สปินมาเยอะเลยครับผม โอเคสปินมาเยอะเลยครับผม เอามาอีกแล้วครับ <laughs> เอาหมุนมันอยู่สิล่ะเฮาสันนะ โอ้ยกันเป็นอันตัวคูณขึ้นเทละหานะครับพี่น้องเอ้ยข่อยบอกเลยนะครับ ขึ้นไปฮอดได้หรือบุเนี่ยโอ้ยเนี่ยคูณเข้าไปเนี่ยโอ้ย แต่ถ้าเอาตัวคูณสปินมันน้อยครับผม มันแล้วแต่ดวงอะครับถ้ามันเข้ามันก็เบิ้มอะครับผมนะ เออจริงๆนะถ้ามันเข้ามันก็เบิ้มอะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเกลือแบบโอ้โหอลังการงานสร้างเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ได้เก็บไปทีละสองร้อยแปดสิบอย่างนี้ก็ดีครับผม อ่ะบวกสปินมาอีกหนึ่งครับผม bet ยี่สิบห้าตอนนี้ก็ไปพันสี่แล้วนะครับ ก็เหลืออีกสองสปินนะครับผมนะนี่ครับผมมาอีกสองร้อยแปดสิบครับผม นี่มาอีกสิบสองครับผม <laughs> ครั้งสุดท้ายว่ายังไงเอ่ยมายี่สิบห้าโอเคก็จบไปที่พันเจ็ดนะครับผมนะก็ bet ยี่เอ้ยบ่ถึงยี่สิบเจ็ดบ่ <laughs> บ่ถึงพันเจ็ดบ่พันหก <laughs> โอเคไปครับผม ข่อยก็เห็นพันเจ็ดนะตารางข้างล่างเมื่อกี้นั่นนะ ไปพี่น้อง bet ห้าสิบครับผม หนึ่งพันรอบไป เมื่อกี้ข่อยเห็นพันเจ็ดนี่หลีเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนผมไหมทำไมมันได้แค่หนึ่งพันหกร้อยนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจกันนะครับผมนะ มันโกง <laughs> มันโปครับมันโป <laughs> มันโกง <laughs> โอเค โอ้โหกว่าจะแตกมานะเพื่อนแต่มันดูดเอาดูดเอาแป๊บเดียว ดูดิครับ มันดูดเอาดูดเอาแป๊บเดียวครับผม หมดแล้ว กลับไปหาหมดแล้ว มันเอาคืนไปหมดแล้ว โอ้ยปั่นมาตั้งยาก <laughs> รุ่นน้ำจน โตเก่งนะครับผมนะ โอ้ยพอมันดูดขึ้นคราวเดียวนะครับไปฮอดทุนข่อยแล้วบาทที่นี่เอา ว้ามันก็ดูดข่อยไว้เถอะวะ ปืดบ่แม่นมันเอาหลอดมาดูดเอาเลยบอกจังสิโอ้คือคักเถอะวะ ว้า <laughs> เฮ้ยแป๊บเดียวไปสองพันเลยนะ เอาแล้วไงฟีเจอร์ช่วยครับผมไว้ อีกหนึ่งแถวสวย คนละฟากเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาเต็มเก่งครับผม อือสองพันสองครับผมเป็นยังไงครับผมเป็นยังไงเอาเต็มเก่งครับผม <laughs> สองทีติดครับผมเว้ยขึ้นมาวาบเลยครับพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่นี่ห้าพันหมดแล้วครับผม โอ้ยมาสองสองทีอย่างนี้วะวาบนะครับผมนะ โอ้ยยิ้มแป้นล้วนละค่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเข้าโบนัสเอาเจิมเก่งครับผม โอ้ยโบนัสมาเร็วพร้อมนะครับผมนะเอาบาทที่นี่เดี๋ยวข่อยสิไปเลือกอันนี้พวกเจ้าเบิ้งได้บาทที่นี่เอาคูณห้าเนี่ยนี่นี่อันนี้ ถ้าแตกแตกกระจุยกระจายนะครับ แต่ถ้าไม่แตกก็เกลือนะครับผมนะเอามาดูกันนะครับ ต้องดวงนะครับห้าสปินนี่ดวงจริงๆนะครับ แต่ถ้าโดนแบบตัวหนักๆเข้าไปเนี่ยโอ้ยคูณเข้าไปเถอะพี่น้องเอ้ยเบิ่มเบิ่มนะครับ เนี่ย ไม่มาเลยเนี่ยเหลือหนึ่งสปินนะอ้าวโอเคได้สปินเพิ่มครับผม ไว้ มาอีกไหมคูณยี่สิบห้าไปแล้วนะครับเอ้าโอเคได้มาอีกครับผม เอาคูณสามสิบแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอามาดิครับก็มาดิครับเอาได้สปินเพิ่มเอาแล้วไงเอาแล้วไง ต้องแตกแล้วครับเพื่อนมันต้องแตกแล้วคูณสามสิบห้าดอกนี้ เอาแล้วไงคูณสี่สิบต้องมาแล้วเพื่อนต้องมาแล้วโอ้โห ได้ร้อยหนึ่ง พอเลยเศร้า <laughs> อู้คูณสี่สิบบ่ได้บ่ได้ใส่ครับพี่น้องบ่มีประโยชน์อหย่างเลยนะครับผม อู้ ขี้ไล่โพดไอ้ข่อยร้อยหนึ่งวันนี้แม่เขาโบนัสเบียดห้าสิบเมีย อู้อีหยังวะ โอ้จังสี่ก็มีวันนี้แม่ โอ้เกลือโพด <laughs> นี่แหละครับถ้ามันไม่เข้ามันก็เกลืออย่างนี้นะครับผมนะสำหรับห้าสปินเนาะไปพี่น้องแยกย้ายกันครับผม